พ่อผู้ใหญ่จ๊ะ ถ้าฉันไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ฉันจะเสียสิทธิ์อะไรบ้างจ๊ะ
ถ้าแม่สะอิ่งไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็จะเสียสิทธิ์หลายอย่างเลยแหละกฎหมายเขาเรียกว่าจำกัดสิทธิ์อย่างแรกแม่สะอิ่งจะลงสมัครเป็นสสสวไม่ได้หรือจะลงสมัครเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้รวมถึงจะเข้าชื่อร้องให้ถอดถอนก็ไม่ได้เช่นกันแม่สะอิ่งรู้ไหมว่าคนที่ไม่ไปใช้สิทธิ์จะถูกตัดสิทธิ์นี้สองปีเลยนะ
สองปีเลยเหรอพ่อผู้ใหญ่
ก็ใช่ละสิงั้นก็อย่านอนหลับทับสิทธิ์ล่ะแม่สะอิ่ง ซื้อสิทธิ์ขายเสียงมีความผิดโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปีปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ยี่สิบ ปี ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนนทบุรี
สามัคคี